สาเหตุส่วนหนึ่งที่อัลลอฮ์ทรงประสงค์ให้เราเนี่ยได้เลือกคบคนที่ดีๆและมีอีหม่านก็เอาไว้เตือนกันนี่แหละ ไม่มีใครในชีวิตของเราที่ผ่านเข้ามาโดยบังเอิญทุกคนมีความหมายบางคนความหมายของเขาที่อัลลอฮ์ส่งมาเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของการให้กำลังใจแบ่งเบาบางคนมาเพื่อที่จะเป็นส่วนหนึ่งที่อัลลอฮ์ให้มาเพื่อขัดเกลาให้เราได้เข้มแข็งขึ้นบางคนมาเพื่อให้เราได้ได้เรียนรู้ในทุกจังหวะทุกเวลาบางคนอัลลอฮ์ก็ส่งมายังมีความหมายเพื่อให้เรานั้นได้พบกับความสุขสักทีบางคนอัลลอฮ์ก็ส่งมาเพียงแค่เพื่อให้เราได้รู้จักดังนั้นเนี่ยเวลาเราเจอใครก็ตามนะคุณผู้ชมนั่นคือพระองค์อัลลอฮ์ทรงประสงค์ถ้าเรารู้จักคนร้อยคนเราก็จะมีบทเรียนหนึ่งร้อยแบบเพราะมนุษย์ไม่มีความเหมือนบทเรียนจากความไม่ได้บังเอิญเนี่ยเหล่านี้ทำให้เราได้เรียนรู้และคิดอะไรได้ในหลายๆอย่างและเราก็คือคนที่เป็นผู้ที่ตัดสินใจกับเรื่องราวในชีวิตว่าคนไหนนะที่เราควรที่จะโอบกอดเขาคนไหนคือคนที่เรานั้นควรจะจากลาดังนั้นเนี่ยการที่เราทำหัวใจให้สามารถอภัยกับทุกคนที่ผ่านเข้ามาในชีวิตกับทุกเรื่องราวก็เช่นเดียวกันการอภัยเนี่ยเป็นส่วนสำคัญของเส้นทางเดินของชีวิตของเรามากมีพี่น้องเนี่ยหลายท่านเข้าใจว่าเรื่องที่เกิดกับตัวเองเนี่ยคนอื่นพูดว่าอภัยเถอะนะเนี่ยเพราะไม่รู้ว่าตนเองเนี่ยนั่งอยู่ในสถานการณ์ไหนซึ่งก็จริงครับและสิ่งที่จริงอีกอย่างหนึ่งก็คือการที่ใครสักคนหนึ่งบอกให้ท่านซอบัตนะอดทนนะอภัยนะเนี่ยเขาเหล่านั้นคือคนที่ห่วงคุณอันนี้ก็เป็นจริงเช่นเดียวกันมนุษย์เนี่ยเวลาโกรธมันไม่รู้ตัวหรอกแต่คนที่มองดูอยู่เนี่ยจะเห็นว่าเราเนี่ยกำลังจะหลุดการคบเพื่อนที่ดีการใกล้ชิดคนที่ดีสาเหตุส่วนหนึ่งที่อัลลอฮ์ทรงประสงค์ให้เราเนี่ยได้เลือกคบคนที่ดีๆและมีอีหม่านก็เอาไว้เตือนกันนี่แหละในยามที่คนหนึ่งหลุดอีกคนหนึ่งก็ช่วยกันดึงยามที่จิตคนหนึ่งกำลังตกอีกคนหนึ่งก็ช่วยกันพยุงก่อนที่จะพูดออกไปว่าไม่ได้เป็นแบบฉันคุณไม่รู้หรอกต้องรู้ตัวว่าคนที่เขาพูดกับคุณแบบนี้เขาก็เป็นคนหนึ่งที่เขารักคุณจริงๆเช่นเดียวกันดังนั้นจงขอบคุณต่ออัลลอฮ์กับการที่เราได้พบเจอกับทุกผู้ทุกคนแล้วเราก็บอกกับเขาว่าเป็นเกียรติที่เราได้รู้จักไม่ว่าเขาจะสร้างซึ่งความสุขช่วงหนึ่งของชีวิตหรือเขาจะสร้างความเจ็บปวดและบทเรียนให้กับเรายินดีที่ได้รู้จักแต่การจะเก็บไว้โอบกอดต่อหรือการจะโบกมือเพื่อลาจากกันเนี่ยท่านสามารถเลือกและตัดสินใจได้ขอให้เราได้ใช้ชีวิตบนดุนยาบนความถูกต้องและมีความสุขตามรูปแบบครรลองของศาสนาและไม่มีคำว่าบังเอิญทุกอย่างเป็นพระประสงค์ของอัลลอฮ์และพระองค์ทรงเลือกให้เราได้เจอในสิ่งที่ดีที่สุดณเวลานั้นจริงๆ